สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกเนาะวันนี้รถ Scoopy-i ใหม่รถน่านเนาะ เก้าศูนย์สองเนาะมาติดเนาะ Scoopy-i ใหม่ดูตรงนี้นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้า Scoopy-i ตัวเก่าไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงแฮนด์ อ่าเดี๋ยวมาทดสอบการขโมยกันนะครับ อันนี้ไมล์รถอยู่ที่ เก้าพัน กว่ากิโลเนาะ อ่าเดี๋ยวผมกดล็อกสองครั้งดูครับ ตึ๊กตึ๊กอ่าการขโมยดูพิเศษตรงนี้ครับ โดนรถจะไม่ร้องเนาะ จะไม่รบกวนชาวบ้านเลย การขโมยทั่วไปโดนรถก็จะร้อง ผมจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผี สมมุตินี่กุญแจผีนะครับ แทงรูกุญแจไป แทงปุ๊บบิด ตัดไฟเลยนะครับ สตาร์ทไม่ติด บิดกลับ ก็ไม่หยุดนะครับ จะหยุดต่อเมื่อปลดล็อก จะหยุดต่อเมื่อปลดล็อกที่รีโมทเท่านั้น การขโมยเรากันน้ำเนาะ เดี๋ยวเราไม่โชว์ละกันน้ำแล้วกัน สั่งสตาร์ทที่รีโมทได้นะครับ กดสองครั้ง ตึ๊กตึ๊กอ่ารถติดนะครับ รถติดเลย อ่า เห็นนะถ้าอยากดับเครื่องกดปุ่มปลดล็อกนะครับ ถ้าสมมุติมีโจรนะครับ ใช้กุญแจผี แทงรูกุญแจรถเราไป เขาสตาร์ทรถไป เราเห็นพอดี เฮ้ย มันขโมยรถเรา ให้เรากดปุ่มปลดล็อกนะครับ รถจะดับเลยเนาะ ปึ๊บ เราก็ตามไปเอารถมาเนาะ การขโมยราคาพันสองนะครับ รับประกันให้หนึ่งปีนะครับ ลูกค้าคนไหนอยากได้ก็ search ใน Facebook นะครับ พิมพ์คำว่าร้านกันขโมยรถหรือเว็บไซต์ภาษาไทยนะครับ www. แล้วก็พิมพ์ภาษาไทยไปเลยเนาะ กันขโมยรถ .com เนาะ วันนี้ก็ติดไปอีกคันเนาะ Scoopy-i ใหม่ เนาะ new เนาะ ก็วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหก ติดไปอีกคันเนาะ ราคาพันสองส่งทั่วประเทศนะครับครับ